เคสแบบไหนนะที่แบบว่าเวลาฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าแล้วอะต้องใช้ฟิลเลอร์มากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะได้ผลน้อยกว่าคนอื่นนะคะ อันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะ มันมีอยู่เคสหนึ่งนะคะ ก็ทักมาที่แอดมินนี่แหละนะ แล้วก็ เข้ามาหาหมอนะคะ เพื่อให้หมอประเมินหน้าให้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ หมอก็ดูพวกแบบร่องใต้ตา ดูร่องแก้มนะ อะไรอย่างเงี้ยดูร่องแก้ม ดูความหย่อนคล้อยบริเวณแถวเนี้ยเขาก็แบบหย่อนคล้อยพอๆกับเคสอื่นนะเธอนะพอๆกับเคสอื่นนะ แต่ทีเนี้ยมันก็มีเรื่องที่หมอตกใจมากคือหมอจับหนังเขาแล้วนะคนไข้อายุ40กว่าเองนะหมอจับหนังของเขาอะนะอันนี้หนังหมอถือว่าตึงๆนะอย่างนี้นะถือว่าตึงๆนะเห็นไหมอย่างเงี้ยตึงๆเห็นไหมคะพอจับหนังเขาแล้วหมอดึงยืด เธอมันยืดได้ถึงนี่เลยเธอนะมันหน้าเขามันยืดได้แรงมากมาถึงนี่เลยนะคะ ทีนี้การที่หน้าเขามันดึงยืดได้มากมันจะมีผลอะไรเธอ เวลาฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าน่ะมันใช้ยาเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าหนังมันยืดมากมันต้องใช้ยาเยอะเพื่อที่จะดึงหน้าขึ้นไปนะคะ สังเกตหน้าหมออย่างนี้นะคะ หน้าหมอเนี่ยหนังมันตึงใส่ฟิลเลอร์หนุนนิดเดียวมันก็ดึงไปได้เยอะเห็นไหมเนี่ย ใส่ฟิลเลอร์ไปเดียวมันก็ดึงไปได้เยอะนะเวลาใส่ก็ใส่แต่แนวนี้นะแนวนี้มาอย่างเงี้ยนะคะใส่ฟิลเลอร์นิดเดียวดึงไปทีนี้แต่คนที่หนังยืดมากๆจากหนังเขาที่มันขาดคอลลาเจนหรือว่าจากพันธุกรรมอะไรของเขาก็ตามอ่ะ นะคนอื่นเขายกหน้า2ใช้ฟิลเลอร์2ซีซีนะแต่เคสอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้3ซีซีเลยนะคะเคสแบบนี้อาจจะต้องใช้3ซีซีเลยเพราะว่าหนังมันยืดมากนะมันต้องหนุนเยอะนะกว่าที่จะแบบดึงหน้าขึ้นไปได้นะคะแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็อาจจะสู้กับคนที่ใช้2ซีซีไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเคสอย่างนี้นะก็ต้องทำใจนิดนึงนะเคสนี้หมอก็พยายามทำอยู่นานเลยนะพยายามหนุนนะแล้วเวลาหนุนฟิลเลอร์แต่ละจุดนะหมอต้องคำนวณต้องคิดดีๆเลยนะว่าเติมตรงไหนแล้วมันยกได้นะเติมตรงไหนมันเสียเปล่านะคะต้องคิดดีๆมากๆเลยนะคะเคสนี้นะ ถ้าเป็นเคสอื่นนะถ้าใช้3ซีซีนะเขาจะดูเด็กลงประมาณ10ปีเลยนะแต่ว่าเคสนี้เนี่ยมันก็ดูเด็กลงแค่ประมาณ7ปีอ่ะมันก็ดูดีขึ้นนะก็คือร่องใต้ตาเขาก็ดีขึ้นร่องแก้มเขาก็ยกขึ้นไอ้หน้าห้อยๆของเขาเนี่ยมันก็ดูยกขึ้นนะจ๊ะมันก็ดูแต่ว่า เนาะก็ตามนั้นแหละถ้าเป็นคนอื่นมันก็ดูอาจจะเด็กลง10ปีอ่ะแต่เคสนี้มันก็เด็กลงแค่7ปีแล้วแถมใช้ยาเยอะเยอะกว่าคนอื่นด้วยคนอื่นใช้2ตัวเองใช้3นะคะทีนี้ถ้าหนังยืดหนังยานหนังย้วยอย่างเงี้ยมันสามารถทำอะไรให้หนังมันดีขึ้นได้บ้างมันก็อาจจะเป็นฉีดพวกกูรี่นะพวกแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะให้หนังมันดีขึ้นให้หนังมีความหนาขึ้นให้มันยืดน้อยลงนะคะเราอาจจะทำพวก HIFU นะ HIFU ยิงไปที่ชั้นลึกเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนที่ชั้น SMAS แล้วก็ยิงไปที่ชั้นตื้นให้กระตุ้นไปที่ไปกระตุ้นคอลลาเจนไปที่ชั้นหนังแท้นะคะให้หนังแท้มันมีความหดตัวนะให้มีความหดตัวให้มีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นไอ้หนังยืดๆมันก็อาจจะดีขึ้นในอนาคตนะคะแต่ไอ้พวกกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1เดือนนะคะแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆที่2เดือนแล้วก็ที่3เดือนนะคะคนอื่นอาจจะฉีดกูรี่ ไม่ได้บ่อยมากแต่เคสนี้อาจจะต้องฉีดบ่อยฉีดบ่อยกว่าเคสอื่นนะคะ เคสนี้คนไข้ถามว่าคนไข้พอใจคนไข้ก็พอใจระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ายังไงหน้ามันก็ดูยกขึ้นมันก็ดูเด็กขึ้น7ปีนะคะอีร่องใต้ตาดีขึ้นร่องแก้มดีขึ้นหน้ามันก็ดูยกขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หนังยืดมากๆเนี่ยอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะอาจจะต้องใช้ยามากคนอื่นแล้วก็ผลลัพธ์อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้นะคะแต่ยังไงฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีดนะคะยังไงก็ดูเด็กลงนะจ๊ะ